สวัสดีครับก็มา พบกันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ จะมาพูดในเรื่องของ สถิติ เลขสามตัวบนนะฮะที่ออกวันอาทิตย์มากที่สุดนะครับ ตามชาร์ตตรงนี้นะฮะสถิติย้อนหลัง นะครับ ก็ หมายเลขสามเนี่ยออกมากที่สุดถึงออกยี่สิบเก้าครั้งนะครับ หมายเลขศูนย์อันดับที่สอง และหมายเลขเจ็ด อันดับที่ สามนะครับ ซึ่งจะ ไม่เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือเลขซึ่งผมให้ไว้ตามตำแหน่ง ดาวในเรื่องของในจักรราศีที่มีจุดตำแหน่งและ และจุดยืนที่แข็งแรงในจักรราศีนะครับสองเป็นเกษตรหกเป็นอุดนะฮะก็ถือว่ายังมีความแข็งแรงอยู่แล้วก็แปดเป็นเกษตรด้วย นะครับก็เลยให้ดาวที่มันมีตำแหน่งเป็นดาวตามจักรราศีเนี่ยมีความโดดเด่นไว้ก่อน นะครับ อันนี้คือทางเลือกแรกนะครับ ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยใครจะนำเลขสถิติ มาเล่นก็ได้นะครับหวยวันอาทิตย์เนี่ยออกกำลังวันก็เป็นหมายเลขหก นะครับ คือกำลังเป็นหกแต่ตรงนี้นะครับ สถิติก็จะไม่ตรงกับตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเลือกเล่นเป็นเลขชุดนี้เป็นทางเลือกแรกหรือทางเลือกที่สองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสถิติมาเทียบให้ดูนะครับสถิติมาเทียบให้ดูก็คือหมายถึงว่าเลขไหนที่เคยออกบ้างทีนี้ลองดูกัน นะครับว่า ถ้าเป็น ตัวมากสุดคือสาม ศูนย์ แล้วก็เจ็ดนะครับ สามศูนย์เจ็ดเป็นตัวเลขที่มากที่สุดก็มีออกตรงนี้เลยออกศูนย์เจ็ดสามอ่าเคยออกละตรงนี้นะครับศูนย์เจ็ดสามเคยออก ก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับว่ามันเคยออกนะครับแล้วก็ สามเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับถือว่าเป็นตัวมากสุดก็เคยออกตรงนี้ ครับเราลองดูไว้นะครับว่าจะเลือกเล่นเลขซึ่งเด่นตามตำแหน่งหรือว่า เลขซึ่ง เด่นตามมุมดาวซึ่งผมทำ ไว้ให้ทุกงวดนะครับก็ ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เลขซึ่งตอนนี้ก็ตัดออกมาให้ละ ตัดมาตามชุดนะครับอันนี้คือเลขของชุด ชุดสองนะครับหากคุณชอบ แล้วนำมาจับคู่กับเลขสถิติก็ได้นะครับอันนี้คือชุดสองนะครับ ตรงนี้เป็นทางเลือกแรกในเลขสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับ ในช่องแรกตรงนี้นะครับส่วนนี้เป็นทางเลือกที่สองที่อยู่อยู่ข้างหลังเครื่องหมาย อโตกนะครับโอเคก็อันนี้เป็นของชุดสองนะครับ ทีนี้มาดูของอีกชุดหนึ่งนะครับชุดหมายเลขหก หมายเลขหกก็มีประมาณนี้เช่นกันนะครับแล้วนำ เอาหกเข้ามาร่วมกับเลขซึ่งเป็นเลข สองตัวของมุมดาวนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็เลขไอ้ตัวสองตัวเนี่ยก็จะมา ส่วนมากก็จะมาออกอยู่ในจุดของเลขพวกเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายเหมือนกันนะครับหากว่าเรานำเลขเลขกลุ่มซึ่งเป็น ตามมุมดาวมาผสม รวมกับเลขซึ่งมีตำแหน่งดีเช่นตำแหน่งเกษตรอุดอะไรประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดของชุดแปดนะครับจะให้เป็นสอง หก แปดก่อนนะครับอันนี้เป็นชุดแปด แปดจะตามท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นมุมดาว นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ของชุดหนึ่งนะครับทำไว้ให้สี่ชุดเองนะครับ ให้เป็นแค่ทางเลือกสี่ชุดนะครับหรือว่าจะเล่นตามสถิติก็ได้นะครับก็ดูไว้เป็นเป็นแนวทางก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อ เลขสามตัวบนรัฐบาลนะครับวันนี้ก็คง เข้ามา แนะนำประมาณนี้นะครับช่วยกันแชร์ครับช่วยกันคอมเมนต์นะครับก็จะให้ค่า ซี พี เอ็ม ของการดูสูงขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ